คุณแม่พาลูกมาหาหมอวันนี้เพราะลูกหอบบ่อยเนาะ
ค่ะ
อ๋อหอบบ่อยหอบบ่อยแค่ไหนคุณแม่บ่อยมากเลยเหรอ
บ่อยมากค่ะ
บ่อยมากเลยนอนโรงพยาบาลบ่อยๆนอนโรงพยาบาลกี่ครั้งแล้วตั้งแต่เกิดมาน่ะเรา
ค่ะ เกิดมา
โอ้
สองปีนอนครั้งหนึ่ง
เออเออฮะ
และครบสามปีนอนประมาณห้าหกครั้ง
ห้าหกครั้งตอนอายุสามปีอะนะตอนนี้อายุเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ จะถึงสี่ปีสิ้นเดือนนี้
สามปี เหรอแค่ผ่านมาหนึ่งปีนี่นอนโรงพยาบาลห้าหกครั้งแล้ว
ค่ะ
นอนบ่อยมากเลย
ค่ะ
อาการหอบของเขาเป็นยังไงมีไข้ไหมหรือบางครั้งก็ไม่มีไข้
บางครั้งก็มีไข้
บางครั้งก็มีไข้
บางครั้งก็ไม่มีไข้
บางครั้งก็ไม่มีไข้
บางครั้งอากาศเย็นเขาเขาแพ้ฝุ่นแพ้อะไรเขาก็หอบ
อ๋อฮะ ก็เป็นก็หอบเลยแล้วก็นอนโรงพยาบาล
ค่ะ อยู่ดีๆเขาเล่นเหนื่อยเขาก็หอบ
หอบบ่อยโอเคเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะวันนี้เนี่ยก็หอบแต่ละครั้งก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล
ใช่แล้วก็ได้นอนโรงพยาบาล
แล้วก็ นอนโรงพยาบาลบางครั้งได้นอนบางครั้งก็ไม่ได้นอนพ่นยาแล้วก็ดีขึ้นไหม
บางครั้งก็พ่นยาก็กลับ
อ๋อโอเค
กลับแต่ไม่ดีขึ้นก็กลับมาอีก
ก็กลับมาอีกทีหนึ่งลำบากไหม
ลำบากค่ะ
ลำบากมากเลยบ้านอยู่ไหนคุณแม่
<laughs> บ้านอยู่บ้านคำไหลอยู่ศรีเมืองใหม่ค่ะ
อยู่สี่เมืองใหม่อุไกลนะนี่มาหาหมอที่โรงพยาบาลเด็กไกลมากเลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็ตาม
ค่ะ มาแต่ตีห้าแล้ว
คุณหมอเขาให้ใบส่งตัวมาด้วยใช่ไหมโอเคเนาะต้องขอบคุณคุณหมอเขาด้วยที่กรุณาเขียนใบส่งตัวมาเนาะคุณแม่จะได้มาตามระบบแล้วก็จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็โรงพยาบาลเด็กเดี๋ยวยังไงเราจะควบคุมหอบให้เดี๋ยวเรามาประเมินกันอีกทีหนึ่งนะหลังจากที่หมอรักษาไปหมอจะนัดอีกประมาณสักเดือนหรือสองเดือนนะคุณแม่เนาะเราจะต้องมารักษาคุมหอบอย่างเงี้ยอาการอย่างเงี้ยคืออาการหอบของลูกนะลูกเนี่ยคือเป็นโรคหอบหืดจำเป็นต้องใช้ยาประจำจำเป็นต้องมียาควบคุมหอบประจำ
ค่ะ ค่ะ
จำเป็นจะต้องควบคุมภูมิแพ้เขาสองเรื่องเนี้ยนะครับเป็นเรื่องที่ต้องควบคุมทั้งภูมิแพ้ทั้งหอบหืดนะ
ค่ะ
นะนะจะได้เริ่มต้นรักษาด้วยกันเพราะฉะนั้นเราจะมีคนสอนการใช้ยายาพ่นคุมหอบที่ถูกต้องนะครับและต้องใช้ทุกวันห้ามหยุดเองนะครับแล้วก็มีวิธีการใช้ที่ถูกต้องนะครับจากเจ้าหน้าที่จากพยาบาลแล้วก็จากเภสัชที่เขาจะแนะนำการใช้ยาเนาะเพราะว่าหอบปีหนึ่งตั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งมันไม่ไหวนะคุณแม่เนาะไม่ต้องทำงานอะไรเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
มีแต่พาลูกเข้าเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
จะไปยืมเงิน
รอมีแต่ไปยืมเงินกับคนอื่นเนาะโอเคเดี๋ยวไงต่อไปนี้เราก็จะควบคุมหอบให้นะเดี๋ยวยังไงเรามาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าลูกเราดีขึ้นไหมดีขึ้นนะคุณแม่นะจะได้เป็นวิทยาวิทยาทานให้กับคนอื่นๆด้วยเนาะโอเคเนาะสำหรับคนที่มีลูกอาการเหมือนเราหอบอยู่ไม่รู้จะไปไหนเนี่ยมาปรึกษากันได้เนาะที่โรงพยาบาลเด็กเลยก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาเรื่องของการดูแลโรคหอบหืดที่ถูกต้องนะครับโอเคนะเป็นกำลังใจนะโอเคนะลูกนะหนูจะต้องพ่นยานะครับต้องพ่นยาทุกวันด้วยนะลูกนะแล้วก็ต้องทำพ่นยาตามที่หมอบอกเลยนะนะครับห้ามดื้อนะมีเลี้ยงแมวหรือเปล่าที่บ้าน
ค่ะ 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 ไม่
ห้ามอยู่กับแมวนะไม่ให้เลี้ยงแมวนะครับ
พ่อเขาน่ะสูบบุหรี่
เนาะ ไม่ได้สูบบุหรี่ก็ไม่ได้เนาะต้องบอกคุณพ่อ
หนูกำลังบอกให้เขาเลิกค่ะ
เออแต่อย่าไปทะเลาะกันนะแต่บอกว่าควันบุหรี่มันทำให้อาการลูกของเราเนี่ยอาจจะแย่หรือกำเริบขึ้นได้เนาะ
ก็บอกเขาดีๆ
เออเออมันเป็นสารระคายเคืองนะมันเป็นสารระคายเคืองมันทำให้หลอดลมลูกเราเนี่ยระคายเคืองแล้วก็ ทำให้หลอดลมอักเสบง่ายแล้วก็กระตุ้นให้เกิดตีบได้
เป็น ตัวแรกเลยเลยค่ะ
ใช่โอเคเนาะคุยกันดีๆแล้วกันเนาะโอเคเนาะแต่หมอก็แนะนำว่าก็ควรจะควรจะหยุดหรือเลิกเลยไม่ควรที่จะมีควันบุหรี่อยู่ใกล้ลูกเลยนะครับ
ค่ะ เขาก็ เขากำลังพยายาม
แม้กระทั่งกลิ่นที่ติดตัวมาก็สามารถกระตุ้นทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยมีอาการหอบหืดด้วยควันทั้งหมดเลยแล้วก็กลิ่นทั้งหมดบางครั้งกลิ่นน้ำหอมน้ำหอมอะไรเงี้ยเขาก็แพ้หมด
ควันไฟด้วยค่ะ เวลาเขาหอบเขาจะมาเกี่ยวกับปอดเวลานอนโรงพยาบาล
นะครับ เอาก็แน่นอนก็เป็นหลอดลมนะคุณแม่เนาะ
แล้วก็ปอดอักเสบแล้วก็ปอดมีควัน
ส่วนใหญ่มันก็คือหลอดลมติดอ่าตีบนั่นแหละนะครับหลอดลมตีบนั่นแหละสิ่งที่
เขาจะไอ มากๆถ้าเรา
อ่าใช่ครับเวลาหลอดลมตีบเขาจะไอมากๆนั่นคืออาการที่แม่อธิบายมาเนี่ย
หลอดลมอักเสบคุณหมอก็ว่า
มันก็เข้ากับตำรานะเข้ากับตำราโอเคเราช่วยกันดูแลนะนะดูแลเรื่องหอบหืดนะครับโอเคนะเป็นกำลังใจนะคะโอเคนะต้องใช้ยาต่อเนื่องทุกวันนะคะโอเค
ค่ะโอเค ค่ะ